สวัสดีค่ะนะคะนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าของติ๋วนะคะ วันนี้ได้มารับรถแล้วนะคะ เป็นตัว Revo 4x4 นะคะเดี๋ยววันนี้ติ๋วจะขออนุญาตสอบถามคุณลูกค้านะคะว่าแคมเปญที่ติ๋ว สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๋วอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ติ๋วจะพานำชมในส่วนของตัวรุ่น 4 ประตู 4x4 ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าซึ่งคุณลูกค้าในช่องของติ๋วนะคะ อยากชมแล้วก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอมาเยอะแยะเลยว่าให้ติ๋วรีวิวในส่วนของตัวรุ่น 4x4 ค่ะ วันนี้ติ๋วจัดให้เลยค่ะ เป็นคันนี้ค่ะนะคะเป็นตัว 4 ประตู 4x4 ค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ติ๋วจัดให้ตามคำขอค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าคุณลูกค้าของติ๋วเนี่ยค่ะ ได้แคมเปญอะไรนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ว่าติ๋วจัดแคมเปญพิเศษอะไรให้บ้างนะคะ แล้วก็ติ๋วตกแต่งอะไรให้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าลูกค้าของติ๋วได้แคมเปญอะไรนะคะ ก็คือคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้ค่ะนะคะ ดาวอยู่ที่ 25% แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 6 ปีนะคะ ได้แคมเปญดอกเบี้ย 0.55 หรือว่า 55 สตางค์นั่นเองนะคะ ดาว 25% แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 6 ปีดอกเบี้ย 55% 55 สตางค์ค่ะ ซึ่งเป็นของแคมเปญของเดือนธันวานะคะ แล้วก็ติ๋วขออนุญาตแจ้งค่ะ ในส่วนของรุ่น 4x4 นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ จะดาวอยู่ที่ 20% ขึ้นไปค่ะนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าของติ๋วเคสเนี้ยค่ะ ได้แคมเปญนะคะ เข้าเงื่อนไขนะคะ ก็คือคุณลูกค้ามี เป็นพนักงานประจำนะคะ แล้วก็รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะคะ เกิน 2 ปีขึ้นไปค่ะ ก็คือเลยได้ดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้นะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษไม่พอค่ะ แถมยังได้ของแถมตามนี้เลยค่ะ ตามที่ติ๋วจัดให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันค่ะว่าติ๋วจัดอะไรให้บ้างนะคะ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะนะตอนนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่ติ๋วแถมให้คุณลูกค้าจ้าคุณลูกค้าจ๋านะคะ จะเป็นในส่วนของตัวนี้ค่ะนะคะ อันนี้เป็นประจำเลยที่ติ๋วต้องให้คุณลูกค้านะคะ ซึ่ง สำคัญมากค่ะ เพราะว่าใช้รถไปนานๆมันจะทำให้เกิดรอยนะคะ เกิดรอยเล็บหรือว่ารอยขีดข่วนนะคะ ซึ่งตัวนี้ป้องกันได้มากนะคะ ก็คือเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดโครเมียมจ้านะคะ เน้นย้ำอีกเหมือนเดิมค่ะ เป็นของ Toyota แท้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเป็นเบ้ารองมือเปิดโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นมือจับโครเมียมนะคะ ซึ่ง match กันเหลือเกินนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ เป็นในส่วนของกันสาดข้างเหมือนเดิมค่ะ เป็นของ Toyota แท้เช่นกันค่ะนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าต้องติดทุกคันอยู่แล้วนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ เคสนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ ติดตั้งฟิล์มอยู่ที่บานหน้า 40 รอบคัน 60 ค่ะ เป็นลามิน่าเซรามิกนะคะ คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ เป็นเกรดพรีเมียมนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าของติ๋ว ต้องการตัวรุ่นนี้และคุณลูกค้านะคะ ซื้อเพิ่มค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คือเพิ่มส่วนต่างนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นตัวกระบะ liner นะคะ เป็นกระบะ liner ของ Toyota แท้เหมือนเดิมค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ เป็นของ Toyota แท้เหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือ รุ่นตัว 4 ประตู 4x4 เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นเหมือนเกรดรุ่น Mid นะคะ คุณลูกค้าจ๋าจะเป็นเหมือนเกรดรุ่น Mid เลยนะคะ ก็คือเป็นเบาะหนังแล้วก็มีเบาะไฟฟ้านั่นเองค่ะนะคะ ในส่วนของไฟท้าย ในส่วนของด้านท้ายเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ ติ๋วจะพูดรอบเดียวจบเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ซึ่งติ๋วอธิบายไปแล้วว่ามันจะมาในส่วนของเกรดรุ่น Mid นั่นเองนะคะ ก็คือในส่วนของด้านท้ายก็คือนี่เลยค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังให้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นแบบนี้แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดมาให้แล้วเหมือนกันค่ะนะคะอ๋อแล้วที่สำคัญค่ะในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์ให้เหมือนกันนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในพร้อมๆกันนะคะว่าในรุ่นของ 4x4 อะค่ะ มันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในพร้อมๆกันนะคะ ลูกค้าจ๋าตามมาเลยค่ะนะคะ ก็คือในส่วนของด้านในค่ะ คุณลูกค้าจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ที่คุณลูกค้าเห็นจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นภายในนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ คุณลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะ สวยหรูแล้วก็สปอร์ตนะคะ คุณลูกค้าจ๋าแล้วก็มีหน้าจอมาให้เหมือนเดิมนะคะ เป็น เอาง่ายๆเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าภายในเป็นเหมือนรุ่น Mid นั่นเองนะคะ แล้วก็ นี่เลยค่ะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ภายในเป็นเหมือนตัวรุ่น Mid เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ นี่เลยนะคะ กว้างขวางมากเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เพิ่มเกียร์ 4 wheel มาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว 4 wheel เกียร์ของตัว 4 wheel กันนะคะ ตามมาค่ะ นี่นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเหมือนคล้ายๆรุ่นมิดนะคะ คุณลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะมีเกียร์ 4 wheel เพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้ค่ะ ตัวนี้คุณลูกค้าสามารถปรับโหมดได้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าจะใช้เกียร์ 4 wheel เมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งตัวรุ่นนี้จะไม่ใช่ 4 wheel full time ค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ก็คือสามารถปรับโหมดได้ที่ต้องการใช้งานนะคะ อย่างเช่น กรณีที่ถนนลื่น หรือว่าเราต้องการที่จะให้มันยึดเกาะถนนมากขึ้น เราก็เปลี่ยนสามารถเปลี่ยน change มาเป็นเกียร์ 4 ได้นะคะ เกียร์ 4 wheel ได้ แล้วก็นะคะที่สำคัญเวลาที่คุณลูกค้าขึ้นเขาหรือติดหล่มอะไรเงี้ยค่ะ เปลี่ยนมาเป็นตัว 4 wheel ได้นะคะ ซึ่งไม่ใช่เกียร์ 4 wheel full time นะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่คุณลูกค้าติ๋วติดตั้งเพิ่มเติม จะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ อยู่ด้านหน้าเลยค่ะนะคะ กล้องบันทึกหน้าหลัง <laughs> ขออนุญาตขึ้นอีกรอบนะคะ กล้องบันทึกหน้าหลังนี่เลยนะคะ จะเป็นของ Toyota แท้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะ อันนี้คือเป็นกล้องบันทึกหน้า ส่วนกล้องบันทึกหลังจะอยู่ด้านหลังตรงนู้นเลยค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกหน้าหลัง เป็นของ Toyota แท้ทั้งหมดค่ะคุณลูกค้าจ๋าติ๋วเน้นย้ำนะคะว่าเป็นของ Toyota แท้ทั้งหมดค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวรถพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ติ๋วพานำชมในส่วนของตัวรุ่น 4x4 จบไปแล้วนะคะ ติ๋วคิดว่าน่าจะถูกใจคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อยากดูนะคะ หรือว่าอยากดูรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ติ๋วขออนุญาตเน้นย้ำในส่วนของตัวแคมเปญอีกรอบนะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ ใช้แคมเปญอยู่ที่ดาวน์ 25% แล้วก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ 55 สตางค์ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าซึ่งคุณลูกค้าของติ๋วเนี่ยเข้าเงื่อนไขเป็นพนักงาน ประจำแล้วก็รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะคะถ้าใครอยากจะได้แคมเปญแบบนี้อย่าลืมติดต่อ หรือว่าโทรหาติ๋วหรือว่าทักไลน์ ID หาติ๋วได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ที่สำคัญค่ะนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะนะคะนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าของติ๋วนะคะ วันนี้ได้มารับรถแล้วนะคะ เป็นตัว Revo 4x4 นะคะเดี๋ยววันนี้ติ๋วจะขออนุญาตสอบถามคุณลูกค้านะคะว่าแคมเปญที่ติ๋วจัดให้นะคะ ง่ายไหมต่อการจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ติ๋วบริการเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตรบกวนสอบถามคุณอนันต์ชัยค่ะ คุณลูกค้าได้แคมเปญอะไรนะคะ
แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ 0.55 ครับผม
นี่ค่ะแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ 0.55 ค่ะนะคะ หรือ 55 สตางค์นะคะ ใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็ในผลในการจัดไฟแนนซ์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จัด ไฟแนนซ์ง่ายมากครับผม
ได้ใช่ค่ะจัดไฟแนนซ์ง่ายมากนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัว 4x4 เนี่ยค่ะ มันจะเป็นค่อนข้างพิเศษหน่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าในส่วนของคุณลูกค้าติ๋วท่านเนี้ยค่ะ ก็คือจัดไฟแนนซ์ง่ายมากนะคะ ง่ายต่อการจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ติ๋วบริการเป็นยังไงบ้างนะคะ
บริการประทับใจครับผมก็คอยติดตามแล้วก็คอยดูแลตลอด
เย้ เย้
จนกว่าจะได้รถครับผม
เย้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ เดี๋ยวติ๋วมีส่งมอบลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ